เมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อน เกิดเหตุการณ์ประหลาดลงข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เล่าว่ามีเครื่องบิน บินมาจากสหรัฐอเมริกา ไม่สามารถลงจอดสนามบินดอนเมืองได้ จำเป็นต้องโกอาราวและบินไปรอบๆ เพราะหอการบิน หอบังคับการบินรายงานว่า พบฝูงค้างคาวมากมายกลุ่มใหญ่ บินทั่วสนามบิน และรอบๆรันเวย์ เกิดอะไรขึ้น ฝูงค้างคาวเหล่านั้นมาจากไหน ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ ว่าฝูงค้างคาวมากมายขนาดนั้น มาได้อย่างไร และในข่าวก็เขียนว่ามีเที่ยวบินสำคัญเที่ยวบินนั้น ได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่ง มาจาก ยู เอส เอ ที่จะลงมาในสนามบินดอนเมืองในเที่ยวบินนั้น และพระพุทธรูปองค์นั้นเป็นพระพุทธรูปโบราณศิลปะขอม ที่ถูกโจรกรรมไปเมื่อ สิบเก้า ปีก่อน และตอนนี้กำลังกลับคืนสู่มาตุภูมิ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ชื่อว่ามีบริวารเป็นค้างคาว เพราะท่านถูกค้นพบอยู่ในถ้ำค้างคาวที่มีค้างคาวจำนวนมหาศาลในจังหวัดสุโขทัย และนี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อศิลาวัดทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย